เมื่อคุณได้ฟังคลิปนี้ คุณจะรู้ว่าผู้ชายจะหมดอารมณ์เมื่อได้เจอกับผู้หญิงที่ไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง ผู้หญิงถูกล้างสมองตั้งแต่อยู่ชั้นอนุบาลแล้วว่า พวกเธอต้องทำตัวอ่อนหวาน กระแสค่านิยมสมัยใหม่ก็ไม่ได้ช่วยกระตุ้นให้ผู้หญิงกล้ามีปากมีเสียงเลย ผู้หญิงก็เลยคิดว่าการเป็นคนอ่อนหวานอะไรก็ได้ค่ะ บางทีมันก็ดูน่ารัก และอาจทำให้ผู้ชายสนใจ แต่มันจะเศร้าไหมล่ะ เวลาที่ผู้หญิงทำตัวแสนดี อย่างกับเป็นแม่พระแล้ว จะได้รับปฏิกิริยาตอบกลับแย่ๆจากผู้ชาย และที่สำคัญนะคะ มันเหนื่อยที่จะต้องแอ๊บหวานตลอดเวลาอย่างนั้นนะ เพราะคุณกำลังจะได้ยินจากผู้ชายโดยตรง ลึกๆแล้วพวกเขาแอบอิงในตัวสาวร้าย หรือว่าผู้หญิงที่พร้อมจะยืนหยัดเพื่อตัวเอง และตอนนี้เราจะได้ง้างปากของผู้ชายให้เขาเปิดใจว่าทำไมพวกเขาถึงรู้สึกคึกคักเวลาได้เจอกับสาวร้าย และต่อไปนี้นะคะ คือความลับที่ผู้ชายไม่เคยเปิดเผย